เมื่อวานมีตำรวจชั่วนะ นะครับ ไอ้ตำรวจชั่วนะมันพยายามมา รบกวนภรรยาและลูกผมนะ มันส่งข้อความรบกวนลูกผมกับภรรยาผมนะ นะครับ และมันก็ยังพยายามยั่วยวนผมตลอดเวลานะ นะ แล้ววันนี้นะครับ ผมเลยคิดว่าการมีพรรคไทยศรีวิไลไม่มีประโยชน์ พรรคนี้ต้องถูกยุบครับ เพราะผมไม่เห็นทีท่าเลยว่าวันนี้นะ พรรคไทยศรีวิไลนะจะจัดการกับตำรวจชั่วคนนี้ ยังปล่อยให้มันลอยลอยนวลฉะนั้น พรรคไทยศรีวิไลไม่ควรจะมีคงอยู่ต่อไป ผมก็ยุนะครับถ้าใครจะฟ้องร้องนะครับ ยุบพรรคไทยศรีวิไลทำเลยนะครับ ถึงแม้ผมจะต้องถูกตัดตัดสิทธิทางการเมืองผมยินดีครับ ผมต้องการจะจบ ปิดอนาคตทางการเมืองตัวเองไปเลยพร้อมกับไทยศรีวิไล ที่ผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมานะครับนะ งั้นใครจะร้องเรียนไทยศรีวิไลนะครับ จัดการได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องสนว่ามาร์คจะติดคุกหรือไม่ติดคุกไม่เป็นไร นะครับ นะ เพราะว่าปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรพรรคนี้ ไม่เห็นทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนเลยครับ นะมีแต่เกาะกระแสไปวันๆหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ผมยังไม่เห็นมีประโยชน์อะไรนะครับ นะ นะดังนั้นถ้าใครจะจัดการก็ตามสบายครับที่ใครบอกเอ้ยยังไม่อยากทำอะไรเพราะเกรงใจมาร์คไม่ต้องเกรงใจครับ ผมยินดีรับผิดชอบ นะครับ จัดการได้เลยนะครับ มีไปก็ไม่มีประโยชน์ นะครับและยิ่งไปจับมือกับตำรวจชั่วคนนี้ด้วยฉะนั้นคุณคือพวกเดียวกัน งั้นเราจบไปด้วยกันพร้อมๆกัน นะนะครับ นะ ผมก็พยายามนะใจเย็นนะมานานแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไอ้ตำรวจนี่ยัง กลางทั้งที่วันนั้นเรามีโอกาสจะปิดบัญชีมาแล้วนะครับ แต่ว่าสมาชิกของไทยศรีวิไลไปจับมือกับมันไปกินข้าวกับมัน ทำให้มันกลางไปถอนฟ้องมัน นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ยุบพรรคไทยศรีวิไลคือเป้าหมายของเราต่อไป นะครับ เออ คุณจะมาถามทำไมเป็นคนดีไหมนะครับนะคุณจะถามเพื่ออะไรคุณจะชงเพื่ออะไรครับ พูดขนาดนี้ก็รู้อยู่แล้วนี่ครับ นะ ดังนั้นยื่นเลยนะครับยื่นเรื่องยุบพรรคเลย นะครับ ไม่ต้องห่วงผม นะครับ ผมไม่กลัวหรอกเพราะผมไม่ได้คิดจะเอาดีทางการเมืองอยู่แล้ว ผมต้องการให้ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทุกคนนะครับ เพราะกรรมการบริหารพรรคก็ไม่ได้แสดงอาการหรือทีท่าว่าจะรักษาสัญญา รักษาคำพูดที่เคยให้ไว้ ไม่มีทีท่าว่าจะจัดการกับตำรวจชั่ว นะครับ วันนี้ผมไม่กลัวนะครับ นะ เออ นะผมก็จะยินดีรับผิดชอบ ชัดเจนไหมครับ เออ อันนี้จะได้ไม่ต้องมาสนใจแต่ว่าที่ผมยังไม่ลาออกเพราะผมไม่ต้องการถ้าผมลาออกก็จะมีการ ขยับตำแหน่งกันอีกฉะนั้นผมไม่ต้องการผมขอไปได้เข้ขวางคลองแบบนี้ไปเรื่อยๆผมต้องการที่จบไปพร้อมกับไทยศรีวิไล เออ เออนี่นะ ให้มันรู้เลยว่าผมไม่ได้รู้สึกยึดติดเลยกับการที่เป็นนะครับ อ่า วันนี้นะมีพวกอวตารนะพยายามเข้ามายั่วผมไม่เป็นไรครับบางทีผมว่าการที่อวตารมายั่วทำให้ผมได้พูด ได้พูดในสิ่งที่อยากจะพูดเพราะอยู่ดีพูดกันมาลอยๆก็เหมือนขี้แพ้ชวนตี แต่การที่มีอวตารมาชงมาแล้วก็ผมก็ถือโอกาสอธิบายให้อวตารฟัง นะครับ นะครับ มันจะได้เห็นได้ยินทุกคนว่าผมพูดว่าอะไร นะครับ นะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยผม ร่วมมือกันหรืออะไร ยุบเลยนะครับ ถ้าไทยศรีวิไลถูกยุบ ผมจะไม่เสียใจเลย นะครับ นะเอาแบบนี้เลยดีกว่าชัดเจนไปเลย นะครับ นะใครก็ช่วยบอกแล้ววันนี้นะครับ ผม ไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่งเสียอกเสียใจ แต่ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมได้ริเริ่มขึ้นมานะครับ ก็ แจ้งได้เลยนะครับ เห็นว่ามีใครจะไปยื่นเรื่องใช่ไหมวันจันทร์นี้ใช่ไหม เอาเลยครับ ยุบก็ยุบ ถูกตัดสิทธิ์ก็ถูกตัดสิทธิ์ผมไม่กลัว นะครับผมจะถูกตัดสิทธิ์ห้าปีก็สิบปีก็ช่างมันนะเพราะว่ามันไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ เต้พระรามเจ็ดว่าไงคุณก็ไปถามคุณมาถามเลยผมได้ไงครับฮะ คุณมาถามผมจะได้ส้นตีนอะไรขึ้นมาแล้วครับ ฮะ คุณถามก็ถามมาร์คเลยครับ ถ้าถามอยากรู้อะไรกับมาร์คก็ถามมาร์คถ้าอยากรู้อะไรกับเต้ไปถามเต้ จะมาพิมพ์เต้ว่าไงเต้ว่าไงกูจะไปรู้ได้ไงครับ ฮะ กูจะไปรู้ได้ไงอ่ะฮะมึงก็เพี้ยนนะไอ้บ้า ครับ ผมแค่ผม ยอมให้ยุบ ผมยอมให้ร้องเรียนผมไม่ค้าน หลายคนเกรงใจผมผมก็ไม่ต้องเกรงใจ ผมปลดล็อกให้ทุกคนเสรี นะครับ เออ อ่าผมผมปล่อยเลยใครอยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่ากรรมมันเกิดจากการกระทำอยู่แล้วนี่ ในเมื่อผมพลาด นะครับผมก็ต้องยอมรับ เออ นะชัดเจนแล้วนะมันจะได้ เมื่อวานเนี่ยมันละลานผมนะครับ ละลานครอบครัวผมนะครับตำรวจที่เหี้ยแบบนี้แล้วพรรคไทยศรีวิไลไม่เคยคิดจะจัดการกับมันนะ ยังไปจูบปากกับมันไปเป็นพวกกับมันไปกินข้าวกับมันไปยกมือไหว้มัน ตำรวจแบบนี้มึงยกมือไหว้ไปได้ยังไง ยกมือไหว้มันได้ยังไงต้องเอามันออกจากราชการไม่ใช่ปล่อยมันลอยนวล ดังนั้นการคงอยู่ไทยศรีวิไลไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับประชาชน ต้องรีบยุบทิ้งปล่อยไว้จะเป็นภัยกับสังคมด้วย นะครับ ใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อประชาชนนี่ เออ ทำไมไม่ล้มเองผมล้มไม่ได้ไม่มีหลักฐานอะไรผมเป็นกรรมการอยู่ในนั้น นะเล็ก วันนี้มันมีการเรื่องอะไรครับต่อสมาชิกใช่ไหม ดังนั้นคนที่ถูกต่ออายุสมาชิก โดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับ พวกนี้ก็ร้องเรียนได้หมด อ้าวทำไมกูแม่งหมดอายุสมาชิกทำไมใครมาต่อให้ออกเงินให้กูวะ อันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายไง นะ แต่ผมเป็นสมาชิกถาวรทำอะไรไม่ได้ ตลอดชีพ อ่า แล้ววันนี้ ก็ชัดเจน เออผมก็ไม่รู้จะชดชดใช้พวกคุณได้ยังไงก็ต้องยอมแบบนี้แหละ นะครับ อ่า ดังนั้นความผิดพรรคมีก็ก็ยื่นไปเลยว่าเอาไงการ แจ้งข้อมูลเป็นเท็จจบนะ ง่ายๆไปไม่ต้องเกรงใจแล้ว ผมจะโดนตัดสิทธิ์ไม่โดนสิทธิ์ก็ช่างมันไม่เป็นไร นะ ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกครับ แต่ผมไม่เห็นว่าวันนี้ไทยศรีวิไลจะทำอะไรเพื่อประชาชน นะครับเอาตัวรอดไปวันๆหนึ่ง ยังไม่เห็นมีทีท่าจะจัดการคนโกงเลย ผมยังไม่เห็น นะครับ สมาชิกตลอดชีพลาออกจะลาออกเพื่ออะไรคุณประพิษผมจะลาออกเพื่ออะไรล่ะครับ ผมต้องกักไว้ก่อนนี่เพราะผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสองลาออกไม่ได้ เออ นะ ยุบก็ยุบไป นะถ้าอยู่แล้วไม่ทำประโยชน์ นะแล้วยังปล่อยให้ตำรวจชั่วลอยนวล ผมพยายามจะไม่อยากยุ่งนะแต่เมื่อคืนมึงกวนตีนได้กูจะจัดให้มึงสมใจหมดทุกคนเลยนะ จัดให้ตามปรารถนาทุกคนเลยนะ เออ ในเมื่อนี้ กูสาไม่จัดการมึงไม่ได้กูจัดการตัวกูเองก็ได้ แล้วก็คนทุกคนที่ หักหลังกู ทรยศกู ไปร่วมเป็นพวกมึง กูจัดการพวกนี้แทนก็ได้วะ เออ เออนะครับ ส่วนสมาชิกพรรคใครจะลาออกก็ลาออกนะครับ สมาชิกไม่ถึงพรรคก็ต้องถูกยุบโดยปริยายนะครับ เออ เอางี้ดีกว่านะครับจะได้สิ้นเรื่องที่ราวจะได้ว่าผมคนจริงหรือเปล่า นะครับ ผมบอกแล้วผมไม่ได้ยึดติดนะครับ อ่าผมไม่ได้ยึดติด ผมไม่สนใจอยู่แล้ว อนาคตทางการเมืองจะยังไงก็ช่างเพราะผมไม่ได้จะเอาดีทางนี้ เออ อ่ะกลับมาเรื่องเราต่อนะครับ ดูดิเยี่ยม มึงอาจจะชนะกูได้ตอนนี้กูยังทำอะไรไม่ได้ และแถมมึงยังเอาพวกกูไปเป็นพวกมึงได้ ดังนั้นกู จะจัดการพวกกูเองนี่แหละ ที่เสือกแปรพักไปอยู่กับมึงเนี่ย กูจะล่อให้หมดเลย อันนี้ไม่ใช่พิกขี้แพ้ชวนตีนะครับ แต่มันคือสิ่งที่สมควรต้องทำจริงๆผมต้องทำต้องนานแล้วนะ แต่ผมก็เปิดโอกาสให้มานานแล้วระยะเวลาก็ครบหนึ่งปีแล้วครับที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฉะนั้น ก็ เอาเลยนะครับ ใครจะยื่นยื่นนะใครไม่ยื่นเป็นหมานะเว้ยกูบอกเลยนะ ไอ้ใครที่บอกจะยื่นแล้วไม่ยื่นขอเป็นหมานะมึงกระจอกมึงกระจอก กูไม่กลัว เออ กูไม่กลัวเว้ยยื่นไปเลยยุบก็ยุบ ถูกตัดสิทธิ์ก็ยิ่งดี นะครับ จมไปเลยทั้งเรือทั้งลำไปเลยนะครับตายหมด เออกรรมการบริหารพรรคทุกคน โดนหมด เออ ดูดิจะขู่กูได้ไหมมาเลยขู่กูดีนักใช่ไหมมาเลย เอาเลยเอาเลย นะครับสนุกจะตายมาร์คชอบอยู่แล้วนะครับ อืม ผมก็อยากรู้ว่าไทยศรีวิไลจะทำไงต่อ จะยังลอยตัวเหนือปัญหาอยู่ต่อหรือจะรีบ นะครับ ในการจัดการกับ ตัวเอง นะครับขอโทษประชาชนซะ แล้วก็รีบนะครับ ยุบพรรคตัวเองก็ได้ ถ้าขอยุบพรรคตัวเองก็ไม่ต้องโดนคดีนะใช่ไหม แต่ถ้าให้คนอื่นร้องยุบนี่โดนคดีนะ โดนแม่งให้หมดเลยนะ ไอ้คณะกรรมการบริหารทั้งหมดนะ นะครับเราจะปิดตำนานศรีวิไลนะครับ เนี่ยไปกับพร้อมโควิดนี่นะ <laughs> เออ นะ นี่นะ ถ้าเกิดคุณจะโกรธผมนะ คุณต้องไปโกรธไอ้แย้ม เพราะไอ้แย้มมันทำให้ผมได้สติ ว่านี่กูยังปล่อยตำรวจชั่วๆลอยนวลอยู่ นะครับนะ ถึงบอกสมาชิกกรรมการบริหารพรรคไทยศรีวิไลทุกคนนะครับ คุณจะโกรธผมไม่ได้ ถ้าคุณจะโกรธคุณต้องโกรธอีแย้ม เพราะคุณเป็นคนไปจับไม้จับมือกับมัน แล้วมันก็ได้ใจมารังควานผมนะครับ รังควานผมไม่เป็นไรนะแต่เมื่อคืนนะ มึงรังควานครอบครัวกู มึงรังควานลูกกู รังควานเมียกู อ่าฉะนั้นวันนี้ถ้ามึงจะจัดการมึงจะโกรธมึงต้องไปโกรธอีแย้ม ไม่ใช่ไปจูบปากกับมันฉะนั้นวันนี้กูเนี่ยจะจมเรือไทยศรีวิไลด้วยตัวกูเอง นะครับ นะ กูจะเป็นทัพหน้าในการปิดฉากไทยศรีวิไล นะครับ ถ้าคุณจะโกรธก็เนี่ยจำไว้นะว่าเกิดจากน้ำผึ้งหยดเดียวที่มึงไปจูบปากกับไทยกับไอ้แย้ม และไอ้แย้มยังเล่นกูไม่เลิก นะครับ นะจะได้รู้ไว้มากว่าบางครั้งเนี่ย คุณต้องได้เจอกับบทเรียนที่เจ็บปวดบ้าง นะครับไม่ใช่คุณจะเสวยสุขกันอย่างเดียวนะ นะ คุณไม่เคยคิดจะเสียสละอะไรเลยนะคุณจะเอาแต่ได้อย่างเดียวมันไม่ได้แล้วถึงเวลาที่คุณต้องชำระ นะครับนะ คุณสนุกสนานกันนานเกินไปแล้ว ผมปล่อยไว้ผมก็ไม่รู้สึกว่าจะมีประโยชน์อะไรต่อไป พรรคนี้ผมไม่เห็นประโยชน์ที่ประชาชนจะพึ่งพาได้ ไม่มีหาอะไรเลย นะครับ ลอยไปลอยมาไม่มีจุดยืน แล้วประชาชนจะพึ่งใคร เห็นไหมครับ จัดการซะพวกเรา ปิดฉาก แล้วถ้ากกตไม่ดำเนินการนะ กูจะล่อกกตด้วย ถึงแม้ผมจะต้องโดนด้วยก็ไม่เป็นไร เออ ถือว่าช่างมัน ผมเสือกโง่เองนี่ เห็นไหม ได้ข่าวว่ากนกพิษใช่ไหม กำลังจะ จัดการกับ เห็นกนกพิษร้องเรียนไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มี อโนชาใช่ไหม เอาเลยนะไม่ห้าม ถ้าไม่ทำเป็นหมา เล่นแม่งแบบนี้เลย <laughs> อะ แล้วกนกพิษไม่แน่จริงนะก็อ่อนน่ะอ่อนน่ะกนกพิษอ่อนน่ะอโนชาก็อ่อนน่ะ อะ แน่จริงจัดเลยนะเว้ย สุภชัยด้วยก็ได้นะใครนะ เอาเลย ยังไงนี่ ให้มันรู้ไปนะครับ